ไอ้เรื่องปัญหาของผู้สูงวัยเนี่ยมันเยอะนะ อันที่หนึ่งก็คือเรื่อง <coughs> ปวดข้อเข่า และเนื่องจาก ข้อเข่าเสื่อม นะ ซึ่ง ผมก็เป็นอยู่นะ วิธีแก้ก็คือต้อง ผ่าตัด เปลี่ยนข้อเข่าใหม่แต่ <laughs> ผม ไม่กล้าแล้วเมื่อคำนึงถึงอายุ ปูนนี้แล้วโอ้ไม่ละ ยังพอทนได้ก็ไปฉีดสาร หล่อลื่นเข้าที่ข้อเข่า ไฮยาลูนิกวันเอาผมเลือกตัวที่ดีที่สุด ข้างละประมาณ 13,000 บาท ฉีดทีเดียวสองข้างแต่ ไป6 เดือนฉีดที ก็ที่โรงพยาบาลตำรวจนะหมอธนาธุรเจนแน่นอนที่สุดแต่นี่ก็ฉีดมาประมาณ2 เดือนแล้ว เวลาเดินไม่เป็นไรเดินสบายเดินช้าๆนะ แต่หลีกเลี่ยงการขึ้นบันได แต่เวลานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยนะ นั่งอยู่เฉยๆมันปวด เพื่อนก็แนะนำบอกโน่น มียา อะไร ขี้ผึ้งอะไรทา เนี่ยอะไรเนี่ย ขี้ผึ้งยานาง <laughs> อยู่แถว นวมินทร์แถวสันติอโศก โอ้เมื่อวานก็ไปหาซื้อ โอ้จอดรถก็ลำบากเอาให้คนรถไปด้วยขับรถตะเวนไปผมก็เดินหาเอ๊ะคน ย่าน สันติอโศกเนี่ยดี จิตใจดีมากเลยผม ถามเขา4 จุด ทุกคนเมื่อได้รับคำถามเนี่ยเขาไม่รังเลเลยที่จะบอกว่าไปทางโน้นครับทางโน้นครับ ไปจุดที่2ก็ เอ้าโน้นไปอีกหน่อยเอ้าไปอีก ไปถึงจุดที่3คนนี้เยี่ยมเลย เป็นผู้หญิงนะ เรียกสามีมานี่คุณช่วยพา ท่านไปที่ร้านหน่อยไม่ต้องเดินไกลเอา เดินเข้าไปรู้ว่าอยู่ในซอย46ก็ได้มาหลายตัวนะ ได้นี่มีตัวเห็นชื่อก็เลยคว้ามาเศร้าเลยนี่โอ้ ผมนึกว่าของจีนนะ เพราะอะไรไอ้พวกสมุนไพรอะไรถ้าเกี่ยวกับจีนเนี่ย ผมเชื่อแต่พอมาดูแล้ว ไม่ใช่ฮะเศร้าเลยหนีนี่ ทำที่นี่เอง <laughs> ที่ อำเภอกันทราลักษณ์ศรีสะเกษ ก็ดีใจนะได้ใช้ของไทยแล้วได้ผลดีด้วยแม่แต่ไปใช้ ชื่อ เศร้าเลยหนีใช้พ่นนะ พ่นไปเนี่ย แล้วไม่ต้องนวด หายปวดถึงกระดูกเอ้า ส่วนอันนี้ล่ะ ก็ของไทยอีกขี้ผึ้งยานางนี่ ของ บ้านสุขภาพดี กลุ่มสุขภาพพึ่งตน ก็ดีใจที่ได้ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะ ของดีเยอะ <laughs> ให้รู้จักที่รู้จักหานะ ขอบคุณเพื่อนที่แนะนำมา